ช่องเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 1 ตุลาคม 2565 นะคะ เป็นมื้อสันวันดี รับโชครับหมานเนาะค่ะ รับโชครับชัย รับทรัพย์รับสิน
ครับ
คือวันที่ 1 ต้นเดือนนะคะ ค่ะ ต้นเดือนแล้วก็สิ้นเดือน รับเงิน รับจอบ <laughs> มื้อนี้ขอพรจากองค์ปู่เนาะค่ะ ปู่ชีพขาว ปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าบ้านเจ้าซอง พร้อมกับองค์ปู่พญานาคท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ทุกพระองค์ที่ประทานโชคลาภให้ลูกให้หลานได้มีอยู่มีกิน ประทานโชคลาภให้ลูกให้หลานได้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะ ค่ะ ขอพรนำกันเนาะค่ะ สำหรับผู้บ่ทันได้โชคได้ลาภก็สิได้มื้อนี้เนาะค่ะ เพราะว่า
สาธุ สาธุ
เดือนนี้ก็คือออกพรรษาเนาะค่ะ แต่วันที่ 10 แม่นบ่ ออกพรรษาค่ะ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าบุญกฐินก็หลายเนาะค่ะ แม่ครูก็ขอปู่เนาะค่ะ ขอให้ลูกให้หลานสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะปู่ดอก ลูกหลานก็มีแต่ผู้ลำบากเนาะค่ะ ช่วงนี้ลำบากค่ะ ขอพรได้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การทำมาค้าขายค่ะบ่ดีเนาะค่ะ ก็คือมื้อนี้ค่ะ โค้งสุดท้าย ก็รอติดตามเนาะค่ะ รอติดตามขององค์ปู่เนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิว่าจั่งใด ผู้ข้าก็เป็นสะพานบุญให้ หรือว่าเป็นตัวแทนให้ชาวโลกเนาะค่ะ ได้สื่อสารถึงปู่ได้เนาะค่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งใดที่ปู่เพิ่นบอกเพิ่นสอน เฮาก็มาพินิจพิจารณา เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะเด้อ สิ่งใดที่เฮาศรัทธา เฮาจริงใจ เฮาเชื่อมั่นถือมั่นก็คือได้เนาะค่ะ สิ่งใดที่ถ้าเฮาบ่เชื่อแล้วก็ลบหลู่ สิ่งนั้นก็บ่เกิดขึ้นกับเฮาเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่จิตใจไผมันเนาะค่ะ แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคล คือแม่ครูเฮ็ด แม่ครูสร้างได้ทุกมื้อนี้ก็ย้อนความเชื่อส่วนตัวเนาะค่ะ แล้วก็ยังมีเอฟซีสายบุญปู่เนาะค่ะ ที่เป็นลูกเป็นหลานของสายบุญองค์ปู่ชีพขาว ปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญ ได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกันนะคะ เอาผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากร่วมสร้างนำแม่ครูก็อธิษฐานจิตเด้อค่ะเด้อ ส่งใจไปหาสู่ผู้สู่คน ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนะคะ สู่ผู้สู่คน สำหรับตัวเลขที่แม่ครูหยิบจับไว้ก็มี 19 เด้อค่ะเด้อ ค่ะ มี 19 มี 18 นะคะ แล้วก็ 97 อย่าลืม 97 เด็ดขาดนะคะ 97 มื้อวานก็ออกเมิดมื้อเมิดเว็นนะคะ แล้วก็ยอดผ้าป่านะคะ ยอดผ้าป่าคือสิจำได้นะคะ 160,094 บาท
ครับ
160094 นะคะเด้อ ค่ะ 6 หลักนะคะ 160094 อันนี้คือทวนให้ FC ฟังนะคะ สำหรับตัวเลขที่แม่ครูไปจังหวัดเลยนะคะ
ครับผม
แก่งคุดคู้นะคะ แม่ครูไปจุดธูปว่าสิเอาชุดไปให้เพิ่น คันเลขออกเลยขออธิษฐานจุดธูป คันนั้นกะตรงกับของปู่โลดเด้อ แต่แม่ครูจุดได้ 119 ค่ะ
119
ค่ะ 119 จุดธูปอยู่จังหวัดเลยนะคะ ที่แม่ครูไปเนาะค่ะ กะตรงกับของปู่พอดีนะคะ 119 คือหยังเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ให้มาแจกทิปนางรำ 119 บาทเนาะค่ะเนาะ 119 บาทเด้อค่ะเด้อ มันกะตรงแล้วกะบัตรคิว 97 นะคะ เลขบ่หลายตัวเนาะค่ะ แล้วกะนี่ละเฮากะพิจารณาเบิ่ง บ้านเลขที่แม่ครูกะ 570 กะพิมพ์บ่ได้คือ 570 นะคะเด้อ พิจารณาเบิ่ง บัดนี้ก็สิเป็นการรำถวายนะคะ เพราะว่าเคยเฮ็ดมาตั้งแต่ใดเท่าใดนะคะ รำถวายขอพร เพื่อ FC สายบุญสู่ผู้สู่คนได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ มื้อนี้ก็มีต้นเงินนะคะ ถวายก็มีอีนางขาเหียนกับนกหนองวัวซอแม่นบ่ โอ้ ของนางนาคน้อยวะ
ครับผม
ของนาคน้อย ของนาคน้อย
โอ้ ของนาคน้อยนี่ครับ โอ้
โอ้ ค่ะ ค่ะ อีนางขาเหียนบ่ทันมา
ครับผม
มื้ออื่นว่าซั่น รอรับโชคใหญ่นำปู่อยู่
ครับ
ค่ะ ค่ะ หลายผู้หลายคนร่วมบุญมา แม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศล ที่เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างได้อธิษฐานกับปู่ ขอให้เพิ่นได้รับในมื้อนี้เนาะค่ะ รับโชครับชัยรับทรัพย์เนาะค่ะ
ครับผม
ขอให้ได้ ลอตเตอรี่ก็มาขายแล้ว ซื้อแต่ตัวมันออกได้บ่เนี่ย บนกับล่าง <laughs> ตัวมันออกตัวใดอะ ติกูว่า 97 เนาะค่ะ
97 ติครับ
เออ มีบ่ 97 เหมา น่ะ เห็นบ่ แกงหัวตัวได้สิถือบ่ แกงแต่หัวสิละผู้ขายก็ได้
มี 97 เนี่ยคู่เหมาซั่นครับพี่น้อง
มี 97 เหมาได้บ่เนี่ย แต่ว่าสองแผงบ่มี 97 ค่ะ
ครับผม
ค่ะ บ่มี 97 ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ครับ
บ่มี 97 <laughs> บ่มี 97 เอาหยัง ยายแตงโม บ่มี 97 เอา 91 บ่
ครับ
91 กับ 18 ค่ะ
เออ เอา 91 กับ 18 FC จังสิถืกนำหลายเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ให้ได้สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ ได้ให้ได้ร่ำให้รวยค่ะ มื้อนี้จะได้กะ ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินก็ขอให้ปลดหนี้ปลดสินเนาะค่ะ
สาธุสาธุครับ
ค่ะผู้ใดเป็นหนี้อิหยังทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้ปลดได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ด้วยขอพรจากองค์ปู่ชีพขาว พ่อปู่ตา ให้ซอยลูกซอยหลานค่ะ แม่ครูก็
เอฟซีก็ว่า โอ้ย 97 อันเป็นปู่เอ้ย สัตว์ว่า
97 บ่ได้บ่
ครับ
ได้ก็ได้เป็นบางคน ครับ ปู่ก็แฮงทักอยู่เลยว่าได้เป็นบางคน
โอ้
เพิ่นว่าเลขปู่เข้า แต่ว่าได้เป็นบางคน เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับแม่ครูถามปู่ ปู่ก็เว้าแต่ว่า 97 เว้าแต่มื้อวานนี่เห็นบ่
97 ครับ
แต่มื้อวานรายวันก็ออกเนาะค่ะ 97 ช่วงที่ 97 กับ 94 ออก แม่ครูได้ 50,000
ป๊าด ครับ
ค่ะ เพราะว่า 94 ได้ย้อนหยัง ยอดผ้าป่าตอน 5 โมงแลงเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ถามปู่ ปู่ก็ว่าแต่ 97 97 เนี่ย แม่ครูก็เลยเอาลงไว้ค่ะ ก็จักสิเป็นเลขใหญ่หรืออิหยังเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็คือแม่ครูก็เลย
ออมสินนี่ก็สำคัญเลยนะแม่ครูเนาะ
ออมสินอย่าลืม
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาเรื่อย
ครับ แม่ครู
ว่างั้นแม่ครูก็ได้ยอดผ้าป่าแม่นบ่
ครับผม ครับผม
65
ครับผม
ค่ะ 65 ค่ะ ออกออมสิน
ครับ เอากันไว้นำครับผม
ค่ะ เฮาก็กันไว้นำเด้อค่ะ กันทุน เอาเป็นทุน เอาเป็นทุนหวยรัฐบาลแล้วก็บัดนี้ได้กำไรบัดนี้หวยรัฐบาล
ครับผม ครับผม
ขอให้ได้สามตัวตรงเด้อปู่เด้อ วันนี้จังได๋กะลูกหลานขอพรจากองค์ปู่นั่นล่ะ ทุกพระองค์เนาะค่ะ ค่ะ เอาบัดนี้ก็สิรำถวายเนาะค่ะ
ครับผม
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้รวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้พึ่งพายามเมื่อย ขอรำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากกล่าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
มีแต่ตำนานเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
ครับ
สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาโค ผู้ที่ครองบาดาลสืบนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิลคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายศรีแต่งงามละมุง ขอให้องค์นาโคเปิดทิศทางให้งามแจ้ง
สาธุ สาธุไปนำกันนะครับ เอฟซี ครับ สาธุ ชีปะขาวทุกท่านครับ
เอาเรือคันว่าโยทองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแย่งเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีข้าขอได้พอนำคุณคำ โอว่าบายสีกูนี้วันทาพญานาคตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมตนทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่ว ทุกแขนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานใต้ปู่ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี
ตัวมาเข้ากลาง
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโยย้อนอ่อนตายนวลเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกพลังถวายให้ผู้ฟังถึงฟอ โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมตนทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแขนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานใต้ปู่ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากลูกอ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโหย้อนอ่อนตายนวลเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอทำถวายให้ปู่ฟังถึงฟอ ค่ะเป็นการรำถวายนะคะ ขององค์ปู่พญานาคนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกหมู่เราเนาะค่ะ ให้มาดลบันดาลให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน ไปนำกันในวันที่1 ตุลานะคะ ค่ะขอให้โชคดีสุผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆนะคะ ด้วยบุญบารมีขององค์ปู่ปกปักรักสงรักษาลูกหลานบ้านเมืองให้อยู่สุขอยู่เย็น ผ่านไปนะคะรำถวาย ค่ะบัดนี้ก็สิแม่น วอนปู่ขอหวยนะคะ <laughs> วอนปู่ขอหวยตก เอาอธิษฐานไปรับกันนะคะเด้อ ค่ะ จุดธูปเทียน ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน่ สาธุ สาธุเด้อ หัวสิมาให้ปู่บอกแจ้งแจ้ง โอ้ยแจ้งแจ้งสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว อธิษฐานไปนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบานให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปู่นาขอไว้วันนาสิ่งศักดิ์สิ ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกก็อาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาให้ลุ่มฟ้าพ้นกะโลดอดตายลูกสิล้ำถวายให้ปู่ให้มั่งมีอันเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีผู้ขอขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเพิ่งแย่ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ที่สถิตโกโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้องต่อพระองค์ลงน้อง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีพอให้ได้หายใจ ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสักไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ที่สถิตโกโหสิพาสร้างร่วมกันสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้องต่อพระองค์ลงน้อง ค่ะ ผ่านไปนะคะ อาวรณ์ปู่ขอหวยนะคะ อาวรณ์ขอใส่มื้อนี้ล่ะค่ะ วันที่ 1 ตุลา 2565 นะคะ เอาให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนำกัน แต่ว่าปู่เว้าคำหนึ่งอยู่เนาะค่ะ มื้อนี้ มื้อวานนี้เนาะ
ครับผม
เพราะว่าเอฟซีสายบุญเพิ่นมา ปู่ก็เลยบอกว่ารับปากพ่อได้บ่ ไอ้วันก็เลยว่า คันจั่งซั้นลูกสิเอากลองยาวมาถวายปู่
อ๋อ
ถ้าปู่ให้โชคว่าซั่น เอาคันนั้นตกลง แล้วว่าพอออกพรรษาพอดี แล้วว่าจั่งซี้ค่ะ เฮ็ดต้นผ้าป่ามา 19 ต้น แล้วว่า
โอ้ 19 ต้น
เพราะว่าสิให้ แล้วก็ให้ค่ากลองยาว 97 นะคะ 97
ยังลงท้าย 97 คือเก่า
ค่ะ ยังย้ำตัวเก่าเนาะค่ะ ครับ ค่ะ วันนี้ก็ขึ้นไปเทิงหอนะคะ ค่ะ ไปคุยกับปู่เบิ่งว่าปู่สิว่าจั่งใดนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ทางช่องก็ขอกราบสวัสดีค่ะ